คุณรู้ไหมครับ ภาษีมูลค่าเพิ่ม 7%ที่เราใช้กันมาหลายปี จริง ๆ แล้วจะสิ้นสุดลงในวันที่ 30 กันยายน 2568 นี้ กรมสรรพากรตระหนักดีว่า เรื่องนี้สำคัญมาก เพราะเกี่ยวข้องกับประชาชน และมีผลต่อเศรษฐกิจไทยโดยตรง จึงได้เสนอร่างพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการลดอัตราภาษีมูลค่าเพิ่ม ต่อที่ประชุมครม. เพื่อขยายเวลาการใช้ VAT ในอัตรา 7%ออกไปอีก 1 ปีเต็ม ซึ่งเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2568 ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบร่างดังกล่าวแล้ว นั่นหมายความว่าตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2568 จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2569 ประชาชนและภาคธุรกิจจะยังคงเสีย VAT เพียง 7%เท่าเดิม การขยายเวลาลดภาษีนี้จะช่วยรักษาระดับการอุปโภคบริโภคภายในประเทศ ทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียน และสนับสนุนให้ไทยบรรลุเป้าหมายการเติบโตทางเศรษฐกิจ สรุปง่ายๆ คือ คนไทยยังคงจ่าย VAT 7%ต่อไปอีก 1 ปีเต็ม สบายใจได้แน่นอนครับ